หากคุณต้องการจะต่อ MIDI keyboard เพื่อทำเพลงหรือใช้เสียงจากแอปมือถือหรือแท็บเล็ต วิธีหนึ่ง คือต้องแปลงสัญญาณจาก MIDI ไปเป็น ยู เอส บี MIDI แล้วก็ต้องมี โอ ที จี Adapter เพื่อแปลงให้หัว ยู เอส บี มาเสียบกับโทรศัพท์ได้ เพื่อส่ง MIDI Data ยุ่งนะ คงจะดีถ้าหากแปลงสัญญาณจาก MIDI แบบคลาสสิกที่ใช้ทำเพลงกันมาตั้งแต่ปี แปดสิบ ให้กลายเป็น MIDI แบบไร้สาย ให้กลายเป็น MIDI แบบ Bluetooth Low Energy ปี สองพันยี่สิบ และหลังจากนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีง่ายๆในการทำ Bluetooth MIDI Adapter วันนี้เราใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เรียกว่า ESP32 นะครับ บอร์ดตัวนี้ก็สนับสนุนทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth เสียบบอร์ด ESP32 ลงบนเบรดบอร์ด เสียบแจ็ค MIDI ตัวเมียลงบนเบรดบอร์ด จ้ำสายสีเขียวระหว่างแจ็ค MIDI pin หมายเลขสอง กับ pin ground หรือ pin จี เอ็น ดี นะครับ จ้ำสายสีแดงระหว่างแจ็ค MIDI pin หมายเลขห้ากับ pin อาร์ เอ็กซ์ มีข้อสังเกตนิดนึงครับ ถ้าใครใช้ mini ESP32 ตัวโคลน หรือตัวที่ผลิตในประเทศจีนนะครับ เหมือนเขาจะสกรีนคำว่า ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ สลับตำแหน่งกัน ก็ถ้าจ้ำไปที่ อาร์ เอ็กซ์ ไม่ติด ก็ลองสลับไปที่ ที เอ็กซ์ ดูนะฮะ ส่วนที่ผมใช้ก็ เป็นตัวโคลนนะครับ มาจากประเทศจีนครับผม ก็เสียบตามนี้ สำหรับวงจรก็เสร็จแล้ว แค่นี้ เสียบสาย ยู เอส บี อัปโหลดโค้ด MIDI Bluetooth Adapter ก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ แจก จำเป็นต้องมี MIDI Library อยู่ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ของเราก่อนด้วยนะครับ ก็สามารถดูวิธีการติดตั้งได้ในคลิปก่อนๆจาก CaptainJackAudio เสร็จแล้วก็อัปโหลดโค้ดเลยครับ สำหรับโค้ดนี้นะครับใช้ส่งข้อความ MIDI Note on Note off เท่านั้นนะครับ ส่วน Pitch Bend Control Change Program Change blah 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 ก็สามารถอัปเดตเขียนเพิ่มเติมลงไปในโค้ดนี้ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ลองเปิด Bluetooth การเชื่อมต่อสำหรับ iOS นะครับ แนะนำให้ลองใช้แอปที่ชื่อว่า Clock BLE MIDI สำหรับ Android ก็จะมีแอปที่ชื่อว่า Bluetooth MIDI Connect ผมใช้แบตสำรองโทรศัพท์มือถือ เป็นไฟเลี้ยงสำหรับวงจรนี้เลย และตอนนี้เราก็สามารถส่งข้อความ MIDI แบบคลาสสิก เป็น MIDI แบบไร้สาย Bluetooth เก๋ๆ เพื่อใช้ในการทำเพลงบนมือถือหรือแท็บเล็ต ได้แล้วครับผม เดี๋ยวไปเอา keyboard มาต่อก่อน นำสาย MIDI มาเสียบตรงช่อง MIDI out ของ keyboard ปลายสายอีกฝั่งให้นำมาเสียบที่แจ็ค MIDI Input ของวงจรของเรา โน้ตนิดนึงนะครับ ตอนอัพโค้ดเนี่ย ไม่ควรจะเสียบแจ็ค MIDI คาเอาไว้แบบนี้นะครับ เปิด Music Application ขึ้นมาแล้วก็ลองเล่นมันสัก เจ็ดแปดพัน เพลงอ่ะ มันจะยังไง อันนี้ก็จะเป็นเสียง Synthesizer จากแอปที่ชื่อว่า Music Studio ก็จะมีค่า latency อยู่เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีแอปทำเพลงหลายตัวนะครับที่ support Bluetooth MIDI นะครับ อย่างเช่น Cubasis แอล อี สาม BandLab Music Studio สำหรับ iOS นี่ GarageBand ก็ใช้ได้นะครับ รวมไปถึง WalkBand ด้วย เยี่ยมเลย มาถึงจุดนี้แล้วหวังว่าคริสต์มาสและปีใหม่นี้ คุณคงจะมีของขวัญสำหรับตัวคุณเอง หรือเพื่อนนักดนตรีของคุณแล้ว หรือจะมอบให้กับเด็กๆ ผู้ที่สนใจสำหรับการเรียนดนตรีผ่านแอปพลิเคชัน ในยุคหลังสมัยใหม่นี้ได้อีกด้วย สำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้มีโอกาสก็คงจะได้เจอเจอกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการรับชม Enjoy ครับผม